สรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ไตรมาสที่ 1-2 นางสาวรสริน กมุทชาติ ตำแหน่ง ครูกศน.ตำบลโพนแพง สังกัดสกร.อำเภอม่วง 30 สำนักงานสกร.จังหวัดอุบลราชธานี ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ข้าพเจ้ามีการดำเนินรายงานฐานข้อมูลเพื่อบริหารจัดการ DMIS ประจำปีงบประมาณ 2567 ครบถ้วนทุกขั้นตอนดังนี้ ข้อมูลพื้นฐานสกร.ตำบลโพนแพง และลักษณะพื้นที่ตั้ง ตั้งอยู่ติดกับองค์การบริหารส่วนตำบลโพนแพง หมู่ 1 บ้านโพนแพง ตำบลโพนแพง มีจำนวนบุคลากรตามตำแหน่งและหน้าที่ความรับผิดชอบจำนวน 2 คนดังนี้ นางสาวรสริน กมุทชาติ ครูกศน.ตำบล และนางสาวผ่องศรี อ่อนอิง ครูกศน.ตำบล มีเฟซบุ๊กสกร.ตำบลโพนแพง มีสาธารณูปโภคน้ำประปาไฟฟ้าอินเทอร์เน็ต มีวัสดุอุปกรณ์โต๊ะเก้าอี้ คอมพิวเตอร์ พร้อมให้บริการ มีผู้ใช้บริการคอมพิวเตอร์เฉลี่ย 3 คนต่อวัน มีผู้ใช้บริการสกร.ตำบลเฉลี่ย 90 คนต่อเดือน มีคณะกรรมการกศน.ตำบลจำนวน 24 คนครบถ้วนตามคู่มือการดำเนินงานกศน.ตำบล มีอาสาสมัครกศน.ตำบลจำนวน 10 คน ซึ่งสมัครมาจากผู้เรียนทั้ง 10 หมู่บ้าน มีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านจำนวน 20 คนช่วยจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ในระบบ DMIS มีการรับแผนรายงานผลกิจกรรมในระบบที่เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการสกร.ตำบล ข้าพเจ้ามีการจัดทำแผนปฏิบัติงานโดยการสำรวจบริบทพื้นฐาน ข้อมูลความต้องการของคนในท้องถิ่นของตำบลโพนแพง เพื่อใช้ในการวางแผนการดำเนินงานให้สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นการดำเนินงาน ยุทธศาสตร์กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 แผนการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2560 ถึง 2579 คำรับรองการปฏิบัติราชการ และสรุปผลการปฏิบัติรายงานในระบบ DMIS ครบถ้วน จำนวน 6 ภารกิจ 36 กิจกรรมโครงการ ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้าพเจ้ารับผิดชอบนักศึกษาการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในปีการศึกษาที่ 2/2567 2566 จำนวน 63 คน ซึ่งมากกว่าเกณฑ์ที่ตั้งไว้ มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของนักศึกษา เพื่อจัดทำแผนการเรียนรู้รายบุคคลให้กับนักศึกษา มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้ และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษาและแจ้งให้นักศึกษารับทราบ จัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน และแจ้งให้นักศึกษารับทราบ นักศึกษาทั้งหมดเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้เรียนทั้งสิ้น 17 กิจกรรม มีจำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียนที่ 2/2566 จำนวน 61 คน จากที่ลงทะเบียน 63 คน คิดเป็นร้อยละ 96.83 และนักศึกษาที่คาดว่าจะจบในภาคเรียนที่ 1/2566 เข้าสอบ NET ครบทั้งหมดจำนวน 14 คน คิดเป็นร้อยละ 100 มีการจัดทำบันทึกผลการติดตาม การขาดเรียนของนักศึกษาที่ไม่มาพบกลุ่มด้วยระบบออนไลน์และระบบติดตามผู้เรียนห้องเรียนสีขาว โดยมีนักศึกษาแกนนำเป็นผู้ติดตาม มีการลงเวลาในการมาปฏิบัติงานและมีการลงเวลามาพบกลุ่มทุกครั้งที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในวันอังคารวันพุธและวันศุกร์ มีการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียนและรวบรวมงานผลการประเมินในเอกสารบันทึกผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และนำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการที่ส่งเสริมการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมของนักศึกษาทุกคน มีการบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกพช.ของนักศึกษา นำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นที่ประสานขอความร่วมมือ อาทิเช่น ทำจิตอาสาพัฒนา บำเพ็ญสาธารณประโยชน์บริเวณวัดบ้านเป็ด อบรมให้ความรู้เพิ่มพัฒนาศักยภาพและออกแบบหลักเกณฑ์ครัวเรือนต้นแบบ ณ ห้องประชุม องค์การบริหารส่วนตำบลโพนแพง ข้าพเจ้าทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อแก้ไขปัญหาการเรียนของนักศึกษาเรื่อง แนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขของสกร.ตำบลโพนแพง ภาคเรียนที่ 2/2566 ผลของการวิจัยพบว่าสกร.ตำบลโพนแพง มีพัฒนาการด้านการป้องกันยาเสพติดและอบายมุขเพิ่มขึ้นร้อยละ 96 มีการใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนการสอนเช่น เว็บไซต์ เฟซบุ๊ก ไลน์ เป็นต้นนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบ มีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะที่ดี ตามที่สถานศึกษากำหนด นักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบมีความสามารถมีความรับผิดชอบ มีความใฝ่รู้ เรียนรู้อย่างต่อเนื่องและคิดเป็น เช่นการทำโครงงาน ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนผู้จบการศึกษาพื้นฐานที่ลงทะเบียน 4 ภาคเรียน ในภาคเรียนที่ 2/2566 ทั้ง 2 ระดับ มัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 8 คน และมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 7 คน คิดเป็นร้อยละ 7.81 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเฉพาะ รายวิชาบังคับ ลงทะเบียน 181 คน เข้าสอบ 173 คน คิดเป็นร้อยละ 95.58 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ผลการดำเนินงาน 11 กิจกรรม ดังนี้ โครงการด้านการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ จำนวน 8 กิจกรรม เป้าหมาย 53 คน จัดได้ 61 คน คิดเป็นร้อยละ 100 การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมสุขภาวะอนามัย ห่างไกลจากโรคระบาด เป้าหมาย 25 คน จัดได้ 30 คน คิดเป็นร้อยละ 100 การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการพัฒนาสังคมและชุมชน ศึกษาแหล่งเรียนรู้ วัฒนธรรม ประเพณี เป้าหมาย 4 คน จัดได้ 6 คน คิดเป็นร้อยละ 100 การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย 1 คน จัดได้ 2 คน มีผลการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องทั้งหมด 11 กิจกรรม เป้าหมายรวม 84 คน จัดได้ 100 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ผลการดำเนินงานการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ นำความรู้ไปใช้ในด้านลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ต่อยอดอาชีพเดิม หรือเพิ่มมูลค่าเป้าหมายตามแผน 84 คน ผลการดำเนินการ 100 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย สกร.ตำบลโพนแพงมีการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ดังนี้กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน สกร.ตำบลโพนแพงบ้านหนังสือชุมชน หมู่ 7 บ้านเป็ด ห้องสมุดสำหรับชาวตลาด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านหน่วยบริการเคลื่อนที่ รถโมบาย กิจกรรมนันทนาการเพื่อการเรียนรู้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่ดำเนินการโดยอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน สรุปผลจำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยเป้าหมาย 202 คน จัดได้ 284 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน สกร.ตำบลโพนแพง มีแหล่งเรียนรู้จำนวน 4 แห่ง ดังนี้ 1 แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง สวนเห็ดผู้ดูแล นางสาวพลับพลึง อนุวรรณ จัดศึกษาในแหล่งเรียนรู้จำนวน 2 ครั้ง 2 แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านสมบูรณ์ ผู้ดูแลนางดอกแก้ว สายแววเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการทอเสื่อโกก จำนวนกิจกรรม 1 ครั้ง 3 แหล่งเรียนรู้สกร.ตำบลโพนแพง ผู้ดูแล นางสาวรสริน กมุทชาติ จำนวนกิจกรรมที่จัด 5 ครั้ง 4 แหล่งเรียนรู้ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านเป็ด ผู้ดูแลนางสาวผ่องศรี ออนอินจำนวนกิจกรรมจัด 9 ครั้ง ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชนสกร.ตำบลโพนแพง มีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย การเข้าร่วมกิจกรรม การเข้าร่วมประชุม การจัดกิจกรรมร่วมกัน การสนับสนุนทรัพยากร การร่วมนิเทศติดตามผลจำนวน 8 กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ข้าพเจ้าดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนได้จำนวน 32 ภาระงาน ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ชื่อวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ รูปแบบการพัฒนาประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของครูกศน.ตำบลโพนแพง โดยใช้ รสรินโมเดล รูปแบบการพัฒนาประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของครูกศน.ตำบลโพนแพง โดยใช้รสรินโมเดล โดยน้อมนำศาสตร์พระราชา เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา มาประยุกต์ใช้ในการแสวงหาความร่วมมือในการพัฒนาภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA ทำให้เกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์ อันได้แก่รางวัลต่างๆ ที่ได้รับทั้งบุคลากร สถานศึกษา และผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ผู้รับบริการจนเป็นที่ยอมรับจากหน่วยงานต้นสังกัดภาคีเครือข่ายและสังคม ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายจำนวนทั้งหมด 33 ภาระงาน และสามารถปฏิบัติได้ครบทุกงาน ข้าพเจ้าขอขอบคุณคณะกรรมการ ภาคีเครือข่าย และผู้เรียนทุกท่าน ที่ร่วมช่วยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของสกร.ตำบลโพนแพงเสมอมา